สวัสดีครับแฟนคลับทุกๆท่านนะครับวันนี้ผมจะมาวิเคราะห์ศึกมวยไทยเจ็ดสีนะครับประจำวันอาทิตย์ที่ 7 เมษายน พุทธศักราช 2567 ถ่ายทอดสดช่วงเวลาประมาณ บ่ายสองครึ่งเป็นต้นไปนะครับตามโปรแกรมนั้นคู่แรกก็จะเป็นเสมอสิงห์ลูกเจ้าว่าหลวงวังพบกับทางด้านสายรัตนะ พอหอมกลิ่นพิกัดน้ำหนัก 124 ปอนด์ คู่ที่2ก็จะเป็นเพชรประภาพรลูกบ้านใหญ่พบกับทางด้านเด่นสยามเหลี่ยมธนวัฒน์พิกัดน้ำหนัก 108 ปอนด์ คู่ที่3คู่รองคู่เอกรายการวันนี้ก็จะเป็นทหารเอกในเอท่าศาลา พบกับทางด้านมหาหิน เพชรเกียรติเพชร อีกครั้งนะครับพิกัดน้ำหนัก 118 ปอนด์คู่นี้เคยชกกันมาในศึกวันลุมพินี เป็นทางด้านทหารเอกเบียดชนะมานะครับ และคู่เอกของรายการวันนี้ก็จะเป็นราชเดชเทียนมวยไทยพบกับทางด้านพยัคฆ์อุดร ศิษย์เจการพิกัดน้ำหนัก 124 ปอนด์นี่คือคู่มวยในวันนี้นะครับ ต่อไปมาดูน้ำหนักนะครับคู่แรกนั้นเสมอสิงห์มา 124 ปอนด์พิกัด สายรัตนะมา 124.6 ลดไป 0.6 เพชรประภาพรมา 108.6 ลดไป 0.6 เด่นสยามมา 108.4 ลดไป 0.4 ทหารเอกมา 118.4 ลดไป 0.4 มาหินก็มาเท่ากันนะครับ 118.4 ลดไป 0.4 เช่นเดียวกัน คู่เอกราชเดชกับพยัคฆ์อุดรมา 124 ปอนด์พิกัดนี่คือ น้ำหนักมวยเมื่อเช้านะครับต่อไปมาดูราคาเรทนะครับราคาเรทนะครับคู่แรกเสมอสิงห์ลูกเจ้าพ่อหลวงวังเป็นต่อสายรัตนะ ในราคา 74 นะครับ เสมอสิงห์เป็นต่อ 74 คู่ที่2เพชรประภาพรเป็นต่อเด่นสยามในราคา 21 เพชรประภาพรเป็นต่อ 21 ทหารเอกมหาหินนะครับเรทเปิดมาอยู่ที่ใครต่อรอง ราชเดชพยัคฆ์อุดรนะครับราชเดชเป็นต่อในราคา 11-8 ราชเดชเป็นต่อ 11-8 นี่คือ ราคาเรทมวยวันนี้นะครับ ต่อไปมาดูมวยรักมาชอบผมเลยนะครับคู่แรกนั้นเสมอสิงห์ลูกเจ้าพ่อหลวงวัง หนักแรงจากสุรินทร์ ศอกคมกริบแต่ว่าช่วงหลังโดนไม่ได้เลย ทีนี้มาอยู่กับทีมงานคนจัดนะครับ ส่วนสายรัตนะก็มาจากสุรินทร์เหมือนกันนะครับมาจากรัตนบุรี คู่นี้ดาร์บี้ไฟจากเมืองช้างนะครับ สายรัตนะนี่ก็คือเจ้าวาวานกเขากม.11เดิมนะครับสายเนียนหนักแรง ฝีมือดีฉลาด ความมั่นคงก็น้อยเหมือนกันนะครับโดนไม่ได้ทั้งคู่เลย แต่วันนี้ความคมความหนักแรงอยู่ที่เสมอสิงห์ ซ้อมทีมงานผู้จัด ช่วงนี้น่าจะดีกว่า เปิดหัวมาผมชอบไปที่เสมอสิงห์ลูกเจ้าพ่อหลวงวังนะครับ คู่ที่2ครับเพชรประภาพรลูกบ้านใหญ่สูงยาวเข่าแหลมกระดูกดีนะครับตัวนี้ต่อยมานานเหมือนกัน กระดูกใกล้เคียงกันกับเด่นสยามเหลี่ยมธนวัฒน์เด่นสยามก็หนักแรงฝีมือดีฉลาดแต่ว่าตัวเล็กกว่ามาก ฝีมือดีต้นๆเนี่ยเพชรประภาพรจะเดินเสียบเดินแทง กินเด่นสยามยากราคามีโอกาสเบียด ช่วงราคาเบียดเข้าไปที่เพชรประภาพรเป็นทีเด็ดเลยนะครับ เป็นมวยที่มีความขยันซ้อมขยันเดินขยันทำ พูดง่ายๆคืออนาคตไกลหมอที่จะมาฝึกมาปั้น หมอที่จะเอามาดันให้เป็นมวยเอกนะครับ เป็นทีเด็ดตัวที่2ครับเพชรประภาพรลูกบ้านใหญ่น่าติดตาม เด่นสยามหลักเหลี่ยมดีฝีมือดีคือดูใกล้เคียงกันครับแต่ว่าตัวเล็กกว่าเยอะ ไม่พลาดโดนหมัดโดนศอกล่วงหล่นเพชรประภาพรท้ายๆอัดกระจายนะครับ มาดูคู่ที่3ครับทหารเอกในเวทาสลาเคยเบียดชนะมหาหินมา คู่นี้ใกล้เคียงกันทหารเอกเป็นมวยเข่าในแข็งแกร่งเดินจับเดินตีสู้ดี แต่ว่าเป็นมวยที่เปราะ หน้าเปราะ สู้ดีแต่ว่าวันนี้ผมว่าเดินเข้าไปในมหาหินนักบินอะไรยนต์ เดี๋ยวนี้มาอยู่กับทีมงานผู้จัดนะครับซ้อมอยู่เขตเพชรเหมือนเดิมแล้วไม่ได้อยู่ที่ ค่ายนักบินอะไรยนต์ที่เขื่องในแล้วนะครับมาอยู่กับทีมงานผู้จัด วันนี้มหาหินดีกว่าแน่ ต้นลุ้นน้ำนอกได้ด้วย มีโอกาสฉายมีโอกาสโชว์ เข้าแล้วอย่าลืมออกตัวบังทุน ถ้าจะพลิกคือพลิกราคาแพงท้ายๆเรทเปิดมาให้ใครต่อรองมีโอกาสได้กินเต็ม และมีโอกาสไหลไป5 1 8 1 10 1เลยนะครับ เล่นมหาหินไป เข้าแล้วถ้าไม่นับไปนอกกอกตัวบังทุนกินเอานะครับ เล่นมหาหินได้ตังค์ครับวันนี้เป็นทีเด็ดตัวที่3เลย คู่เอกรายการวันนี้ราชเดชเทียนมวยไทยกับพยัคฆ์อุดรออุดรนะครับ ราชเดชเนี่ยฝีมือดีหลากหลาย โดยเฉพาะปลายยก3ยก4นี่ชอบโชว์ พยัคฆ์อุดรในเขาในแข็งแกร่งหน้าเสือดี พยายามที่จะคล้องพยายามที่จะรัด มัดเมื่อไหร่ราคาไหลแน่ไหลลองถ้าเป็นรองไหลลอง หน้าเสือดันช่วยมีโอกาสพลิกเหมือนกัน แต่ว่าต้นๆเข้าราชเดชไปก่อนราคาไหล5161ก็ตัวบางทุนเอานะครับเรทเปิดมาแค่11.832คู่นี้มีโอกาสไหลไป315181ก็ตัวบางทุนเอานะครับแพ้ชนะมีโอกาสได้ตังค์ สรุปไม่รักไม่ชอบวันนี้คู่แรกเสมอสิงห์ ลูกชบหลวงวังลุ้นศอกครับ ลุ้นศอก มีโอกาสนับน็อกแตกสูงมาก คู่ที่สองลุ้นเข่าไปที่เพชรประภาพรลูกบ้านใหญ่ ท้ายๆอัดกระจายต้นๆอาจจะเบียด ท้ายๆอัดกระจายนะครับ คู่ที่สามครับมหาหินนักบินอะไรยนต์มหาหินเพชรเกียรติเพชร หนักแรง ร่างกายดีลุ้นน้ำน็อกได้ด้วย3ตัวสเต็ปแทงได้นะครับเสมอสิงห์เพชรประภาพรและมหาหิน จัดสเต็ปได้ครับชุดนี้ และเวงรายการวันนี้เข้าไปที่ราชเดชเทียนมวยไทยราคาไหลค่อยตัวบางทุนเอาแพ้ชนะก็จะได้ตังค์ วันนี้4ตัวเล่นได้ครับ ขอบคุณสำหรับกำลังใจที่มีผมมาโดยตลอดนะครับผมอ.พรหมเมืองดอกบัวกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ